เมื่อ 1,310 วันที่แล้ว ในวันที่คนไทยหลายคนกำลังต้องการความช่วยเหลือ
พอเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์ม Delivery นะครับ สิ่งที่เราเจออันดับแรกก็คือค่า GP เราอยากจะให้ลูกค้าได้รับคุณภาพของอาหาร ปริมาณของอาหารเท่าเดิม เราเลยยอม นะครับลดกำไรของเราซึ่งเหลือกำไรน้อยมาก
ต้องไปจ่ายล่วงหน้า คือไปจ่ายให้ลูกค้าก่อน แล้วก็นำของกลับมาให้ลูกค้าถึงจะได้เงินก็เคยฝันว่าจะมีสักแอปหนึ่งที่ไรเดอร์ไม่จำเป็นต้องไป support เงินให้ลูกค้า
มีแอปเล็กๆเกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนตัวเล็ก
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราต้องสร้างอะไรสักอย่างให้ได้ออกมาภายในเวลาที่รวดเร็ว ปกติแล้วถ้าแอปพลิเคชัน size ขนาดนี้เนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องพยายามจะบีบทุกอย่างให้ได้อยู่ภายใน 3 เดือน นั่นคือทุกคนก็พยายามจะทุ่มเทเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับร้านอาหาร
ในช่วงเวลาที่คนไทยต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเราพร้อมลุยช่วงล็อกดาวน์ แคมเปญส่งฟรีเราช่วยคุณ คุณช่วยร้าน เราส่งฟรีทุกออเดอร์ ขนาดสั่งไข่ดาวแค่ 5 บาท จากปทุมธานีไปสมุทรปราการเราก็ไปส่ง เราอยากช่วยให้การท่องเที่ยวไทยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง กับ Robinhood Travel เราอยากช่วยร้านค้าเล็กๆให้มีช่องทางการขายสินค้ามากขึ้น เพื่อให้ไรเดอร์มีรายได้มากขึ้น เราจึงมี Robinhood Express บริการส่งของทันใจ แต่บางครั้งเราก็ทำผิดพลาดไปบ้างขอโทษนะครับ และทุกการเดินทางย่อมมีจุดหมาย ขอบคุณการสั่งซื้อ 107,031,435 มื้อที่ทำให้หลายคนอิ่มท้องและอิ่มใจ ขอบคุณร้านอาหาร 8,821 ร้านที่ตั้งใจมอบมื้ออร่อย ขอบคุณสุภาพบุรุษไรเดอร์ 53,566 คนที่ทุ่มเทขับรถตากแดดตากฝนส่งอาหารเป็นระยะทางไปกลับดวงจันทร์กว่า 875 รอบ ขอบคุณ 22,453 โรงแรมที่ทำให้เกิดช่วงเวลาดีๆในวันพักผ่อน เราอยากให้คุณถึงบ้านอย่างปลอดภัยด้วยบริการที่แฟร์และแคร์คุณ Robinhood Ride พาคุณเดินทางสู่จุดหมายแล้ว 1,160,253 ครั้ง ขอบคุณพี่คนขับ 10,691 คนที่ทำให้มั่นใจในทุกการเดินทาง ขอบคุณลูกค้าที่น่ารัก 4,631,036 คนที่ไว้ใจเรา ขอบคุณทุกกำลังใจที่ไม่สามารถนับได้จนถึงวันนี้วันที่ 1,310 ก้าวสุดท้ายเพื่อคนตัวเล็กที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเรา Robinhood แอปเพื่อคนตัวเล็ก